ก่อนอื่นมารู้จัก skill ของ Nilah คร่าวๆภายใน1นาทีก่อนนะครับ passive ชื่อว่า Joy Unending ทุกการ auto ของ Nilah นะครับ ถ้าติด cri จะทำการ heal ตัวเองตาม base damage ที่ทำได้นะครับ อันนี้ผมว่ามีBloodthirst นะครับ จะเห็นว่าการ auto เนี่ย ถ้า heal เกินมาเนี่ยจะกลายเป็นเกราะนะครับ เหมือน passive ของ Bloodthirster เลย ก็โอเคมากเลยนะ skill ต่อมาชื่อว่า Formless Blade นะครับ มีทั้ง passive และ active passive คืออัตรา critical ของเราเนี่ยจะกลายเป็นอัตราเจาะเกราะแทนเหมือน ultimate ยาสุโอะนะครับ แต่ถ้ากด active ก็จะกลายเป็นการฟาดแส้เป็นทรงกรวยนะครับ ก่อนอื่นจะฟาดลงพื้นก่อนนะ แล้วจะกลายเป็น auto พิเศษ ภายในระยะเวลาหนึ่ง skill ที่2นะครับชื่อ Jubilant Wail นะครับกดแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ การ auto attack แล้วก็ลด damage เวทที่ได้รับด้วยครับ Slipstream ก็จะเป็นการ dash หาเป้าหมายนะ ถ้าโดนจะได้2ที ไม่โดนจะได้ทีเดียวนะครับ และการตีแบบพิเศษจาก skill 1ทำให้ลด cooldown 1วินะครับ ultimate ชื่อ Apotheosis นะครับ จะทำการควงแส้ไปรอบและรวบศัตรูไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ heal ตัวเองแล้วก็พันธมิตรอยู่ใกล้ๆนะครับ ต้องใกล้มากจริงๆนะ ส่วน build item ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นด้วย Shieldbow นะครับ Shieldbow เอามากันตายช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น The Collector เอามาปิด kill แล้วก็ได้เงินเพิ่มจากอัน Execute นะ แล้วก็Gluttonous Grave เอามา combo ช่วงกลางเกม late game กับ Bloodthirster นะครับ แล้วก็passive ของเราเนี่ยจะ combo กันนะครับสามชิ้นนี้ทำให้ดูดเลือดโคตรแรง แล้วก็เป็น Infinity Edge เพิ่มอัตรา critical ให้เราแรงๆนะครับ แล้วปิดท้ายด้วย Guardian Angel นะครับ เอามากันตายรอบนึง ถ้าเจอตัวเวทเยอะเนี่ยเปลี่ยน GA นะครับเป็น Spirit Visage นะครับ เพราะว่าจะได้โบนัส heal เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเจอตัวกายภาพเยอะกว่าเนี่ยก็จะเป็น Static Glaive นะครับ ก็คล้ายๆ อารมณ์คล้ายๆ Shieldbow นะ แต่เราก็จะอึดขึ้นนิดนึง ส่วน rune นะครับก็จะเป็น Conqueror นะครับ จะทำให้เราดูดเลือดได้นะครับ ก็เป็น rune ที่ดี แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น rune รองเป็น Brutal นะครับ แล้วก็ Coup de Grace Legend Bloodline นะ แล้วก็เป็น Overgrow นะครับ ต่อไปก็ไปดูใน gameplay กันดีกว่าครับ ก็นี่จะเป็น replay แรกนะที่ผมเล่นเกมนำนะ ก็คือคลิปนี้จะมี2 replay เลยก็คือเกมนำและเกมตาม เพื่อจะให้ดูการเดินเกมนะครับ ว่าเกมนำเดินเกมยังไง ส่วนเกมตามเนี่ยรับมือยังไงนะครับ เพราะว่าเข้าใจอยู่ว่า ทุกคนไม่ได้เล่นสามารถเล่นเกมนำได้เสมอไป ถ้าเกมตามอาจจะเล่นยากสำหรับ Nilah ป่าด้วยนะครับ ก็เหมือน jungle ทั่วไปนะครับวอร์ดฟ้าตีแดงเพื่อจะ buff แดงไปช่วยฟาร์มไปช่วย gank นะครับ Nilah ในช่วงต้นเกมนี้ค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ จังหวะการ gank เนี่ยพยายามอย่า gank บ่อยนะครับ ถ้า gank ได้ก็คือ gank ไม่ใช่แบบว่า gank เรี่ยราดเราไม่ได้การันตี kill ทุกเลนนะ เพราะว่าตัวเราไม่ได้มี skill CC หรือว่า skill damage ที่ปิดได้รวดเร็วเหมือน jungle ตัวอื่น จังหวะนี้เราจะเห็นว่า AD โดนนะครับไคสะโดน เราก็จะเดินไปดูบัมนะ เพราะว่าถ้าไม่เดินไปดูบัมเนี่ยเขาได้แน่เขาเป็นเทสกับ AD เขาอยู่นะ เดินมาทักทายแค่นี้แล้วเราก็กลับไปฟาร์มนะครับ โดยหลักการฟาร์มของผมเนี่ย ถ้า ปูอยู่ตรงไหนเนี่ยปูอยู่เลน AD ไหนเนี่ยผมจะตีปูเลน AD นั่นก่อนนะเพราะว่าเลน AD เนี่ยค่อนข้างจะโดน gank ง่ายเหมือนที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนหน้า เพราะฉะนั้นผมจะตีปูที่เลน AD ก่อนเป็นเลนแรกแล้วค่อยไปตีปูต่อไปที่เลน Baron นะครับ เพราะว่า Baron เนี่ยต้องเล่นแข็งพอสมควรนะถึงจะกล้าเล่น โดยเมื่อเราฟาร์ม buff ฟ้าเสร็จเนี่ยเรามี2ทางเลือกในการ gank นะก็คือขึ้นไป gank ข้างบนกับ gank ตรงกลางเพราะว่า ถ้า gank ข้างบนเนี่ยมันเป็นซิงค์ แล้วซิงค์เนี่ยค่อนข้างจะ gank ยากนะครับมันมี slow แล้วก็มีงัดแล้วก็ไม่มีกันให้เราแฟดแล้วกลางเนี่ยเราเห็นว่าเขาแฟดไปแล้วแล้วเขาไดโอลึกมากเขามี skill หนีแล้วก็มาเก็บฟรีๆเลยนะครับจังหวะนี้ จะเห็นว่า แค่การเดินไป gank ก็ส่งผลต่อเกมนำเกมตามนะครับจังหวะนี้เราจะเห็นว่าข้างล่างโดนนะครับข้างล่างโดนย้ำโดยเหลือแค่ ADC คนเดียว เราคิดว่าเราไหวแล้วก็ flash ulti นะครับจังหวะนี้ก็คือจังหวะแบบว่ารวบตึงจังหวะฉับฉวยจังหวะเซอร์ไพรส์ บางคนจะเล่น Nilah กับ Ghost นะครับแต่ว่าถ้าเล่นกับ Ghost จะไม่มีท่ามากินนะครับผมเลือกที่จะเอาแฟดมาเพราะว่าใช้ท่านี้บ่อยนะครับในการเล่นของผม ก็คือเมื่อกี้ไคสาค่อนข้างจะเล่นดีนะต้องชมเพราะว่าเขาโดดมาได้2ตัวนะได้ตัวหรือ2ตัวไม่รู้แต่โดดมาสวยมาก อันนี้เราอยู่กับเลนข้างล่างก่อนนะ เห็นว่าเขาเห็นเรามานะแต่เขาจะไม่ถอยแสดงว่า jungle เขามานะอย่างนี้ถ้าเราคิดว่าเล่นได้ก็คือเล่นจังหวะนี้ผมเห็นลูเซียนกระจายนะก็เลยจะเล่นให้สุดและลูเซียนเขาไม่ถอยเขาจะยิงผมให้ตายเหมือนกัน จังหวะนี้เราไคสาเขาโดนเก็บนะแต่ว่าเมื่อกี้ผม dash creep นะ minion ฝั่งตรงเรานะครับฝั่งเรานะเพื่อจะ dash ต่ออีก2ทีแล้วก็เก็บ triple มาสวยๆถ้าเมื่อกี้ dash minion ฝั่งเราพลาดนะเราจะ dash ได้ทีเดียวแล้วเราจะไม่ได้เก็บ triple นะครับ อันนี้ก็จะมาตีมังกรปกตินะ ก่อนอื่นเราก็ต้องโซนมังกรก่อนโดยการไล่คนออกไปในการแบบว่าเอาคนก่อนนั่นแหละ ฆ่าได้ก็ฆ่าฆ่าไม่ได้ก็ถอยนะครับเราต้องการ space ในการตีมังกรนะให้เพื่อนไล่ออกไป พอเราบีบ space ได้แล้วเนี่ยเราก็ตีมังกรต่อนะครับ jungle เนี่ยต้องตีมังกรก่อนนะโฟกัสมังกรก่อนนะครับถ้าจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนเดียวที่ถือ smite จังหวะนี้ก็เล่นพลาดนะถ้าเรากด skill 3แล้วก็ flash ไปเนี่ยเราจะได้ kill confirm นะแต่เมื่อกี้คือมัน dash ได้ทีเดียวก็เลยไม่ได้ kill ตามไม่ทันนะครับ จังหวะผมเนี่ย มันก็เหมือนคนทั่วไปนะเล่นได้พลาดเล่นอะไรปกติคนทั่วไปเขาเล่นปกติกันเขาเล่นไง ไม่มีใครได้เก่งทุกตานะพูดอย่างนี้ จังหวะนี้ก็วอลลีเบนะครับเพื่อนผมเองกดมาเพื่อนตี Rift ให้แล้วก็ได้ Rift ฟรีไปเพราะว่าเพื่อนตีรอนะครับ เมื่อกี้เทสเขาขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าเขามาไม่ทันเราเพราะว่า jungle เขาเสียไปไหนไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ จังหวะนี้แล้วก็มาดับ buff แดงนะเพราะว่า Rift ดันกลางเขาต้องไม่การ Rift นะเขาจะมาเอาแดงไม่ได้เราก็ได้ตัดแดงก่อนเลย ป้อมกลางนี่สำคัญมากนะสำหรับเกม MOBA เพราะว่าเป็นป้อมที่คุม object 2 object ไว้ก็คือ Rift แล้วก็ต้องเป็น Baron กับมังกรแล้วตอนนี้แล้วก็ buff 2 buff นะครับถ้าป้อมกลางเสียไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามเดินฟรีนะอย่างเมื่อกี้ก็คือเสีย buff แดงฟรี อันนี้เราเห็นว่าเพื่อนใดนะเราก็ เข้ามาเติม ulti เก็บ damage ไม่ใช่เก็บ damage ulti CC ช่วยนะครับอยากจะเท CC จังหวะนี้โดนรอดหรือไม่ ช็อตนี้แล้วก็ซิกแซกซอกซอยนะ โอเครอดนะครับช็อตนี้ตอนแรกผมคิดว่าไม่รอดนะติด ignite เนี่ยมึงรอดได้ยังไงก่อน เสร็จก็ กลับมาฟาร์ม ไคสะได้ quadra นะครับ เมื่อกี้เห็น buff ฟ้าขึ้นนะ เคนใช้ buff ฟ้าเยอะมาก เพราะฉะนั้น ward buff ฟ้าเลย แล้วก็ jungle เนี่ยใช้ buff ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น buff ฝั่งตรงข้ามหรือ buff ตัวเองนะ ถ้าเราตีตายไว้ ก็ ward ได้ ward นะ อันนี้เราเห็นเพื่อนมานะ แล้วก็ซ้อนข้างหลัง ulti รวบผมเลือกที่จะแฟดรวบเคนนะ เพราะว่าเคนเนี่ยเป็นตัวปัญหานะครับ แล้วมันจะตายแล้วไง มันเสียดายหรือจริงๆจังหวะนี้เราไม่มีทางเลือกนะที่เราจะถอยเราก็เลยเลือกที่จะสู้ เลือกที่จะ auto ไป เขาเรียกว่าตีเพื่ออยู่รอด แต่จะไม่อยู่รอดเพราะว่าไอ้ซิงมา slow เรา เราก็ เห็นไหมเราก็ตาย ไอ้ซิงตานี้โคตรปวดผมบอกเลย แม่งดับฟันผมประมาณ 2-3 รอบได้อะติดที่ quadra คิดดูแล้วกัน ซิงตัวเดียวเลย โคตรป่วนจริง อันนี้มังกรตัวที่2นะมันก็เห็นยาโสยกไปตัวหนึ่งนะ เห็นเขายืนกันอย่างนี้ เราอยากจะ ulti รวบแต่รวบไป2ตัว เขาถอยไปก่อน จังหวะนี้ผมน่าจะ dash พลาด น่าจะเป็นจังหวะที่ผม dash กำแพงพลาดนะโอเคเห็นไหมจังหวะนี้ ผมก็เลือกที่จะไล่ต่ออยู่ดี เพราะว่าเขามาในมุมที่เรา skill 1ถึงนะ อันนี้ผมก็เลือกที่จะ auto นะ เพราะว่าเรามีการ auto เหมือนกัน แล้วก็ตายได้ quadra kill ถือว่า คุ้มอยู่นะ เพราะว่าเขาตาย5ไง แล้วฝั่งเราเหลือ2คนตีมังกรนะแต่ว่าเพื่อนเลือกที่จะไม่ตีมังกรไอ้หมีเลือดเต็มด้วยเมื่อกี้เห็นไหม จังหวะนี้ก็แก๊งปกติ ulti พลาดนะครับ จังหวะนี้คือพลาดก็ต้องตายแน่นอน ถ้า nilah มี ulti ก็คือตัวเปล่านะครับ ไม่ว่าจะใช้เอาตัวรอดหรือว่าใช้ซีซีต่อเห็นไหมว่าถ้า ulti ไม่โดนแล้วก็อะไรเนี่ยก็คือตาย เพราะ ulti เนี่ยมีดูดเลือดนะครับ ต่อศัตรูที่โดนแล้วก็ต่อทางที่ปั่นมั้ง จังหวะนี้ก็เขาจะ Baron นะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยไม่ได้นำขาดมากตอนนี้ มันสกอร์ต่างกันที่4 kill นะ เกมเงินก็ต่างกันพันกว่า จังหวะนี้ผมเลือกที่จะรวบข้างหลัง2ตัวนะทำตัวเป็น assassin เลยแต่ว่าไม่ใช่นะ คือเกมนำนะถึงทำอย่างนี้ได้ ใครไม่นำไม่รู้แต่ของเรานำเพื่อนไม่นำไม่รู้เราเก่ง ซิงเกตไล่ไปนะครับ เขาถอยไปเลยนะ เป็นเวกกับซิงเราเห็นเราก็ตี Baron เลยเพราะว่าเขามี smite เราถือ smite อยู่ ถ้าเราพลาด Baron ได้2ตัวนี้เราก็แบบว่าไม่รู้จะพูดไงแล้ววะ เข้าใจไหมเป็น jungle อะแต่ว่าถือ smite แต่พลาดอะ เห็นเขายังอยู่นะเราก็รอ Baron ก่อนแล้วค่อยเอาคนก็ได้ แล้วยืนมองกำแพงหมายความว่าไง dash ไป dash ไปทำไม กลับบ้านดีเลย แล้วก็ เอาเราไปแจกจ่าย creep แล้วจังหวะนี้เหมือนเขาจะฝืนเล่นกับเรานะเขาพยายามตัด Baron เราแล้วก็เล่นกลับนะเขาเล่นมาเราเล่นกลับเขาสิงไปแล้วไงเคน แล้วจังหวะนี้เหมือนจังหวะโอะยกสวยนะครับจังหวะ penta ผมแล้วผมก็กลับไปรวบต่อ จังหวะนี้เคนซีซีกันสวยนะ แล้วผมได้ triple แล้วผมเลือกที่จะไล่ต่อเอา5ตัวนะครับเพราะว่าผมก็จะข้างมากแทงไปป้อมหนึ่งแทงไป2ป้อม ยืน auto อยู่ก็ยังได้นะครับไม่ตายด้วยบัมเข้ามาน่ารักอยู่นะคือเข้ามาช่วยแต่ว่าผมแทงป้อมไง เห็นว่าเราดูเลือดโคตรแรงตี5ทีนะครับเลือดเต็ม ค่อนข้างจะสุโคยมาก จังหวะนี้ก็จบเกมแบบว่าค่อนข้างจะ ตึงเครียดช่วงต้นเกมนิดนึง แต่เราก็ไหวอยู่ ก็เกมนี้เป็นเกมนำก็จะพูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับวิธีแก้เกมวิธีอะไรก็จะบอกได้แค่การเดินเกมคร่าวๆนะครับต่อไปจะเป็นเกมตามนะครับจังหวะนี้เนี่ยพูดได้เยอะมาก ก็ อันนี้คือผมลงมาข้างล่างมาตี golem ไม่ใช่เลยนะออนแพ้เลนจะตายแล้วนะเห็นไหมแพ้เกวน เราก็ลงมาเติม เห็นเกวนจะตายเราแฟดเลย ใจนักสู้อันนี้ผมไม่รู้ว่าฟาดถึงได้ยังไงเหมือนกันนะ hitbox แม่งโคตรประหลาด skill 2บางทีผมกดมั่วๆเนี่ยไม่ใช่กดแบบว่าเล่นๆนะผมกดเพิ่ม speed ตัวเองให้แบบว่าสามารถไล่คนอื่นทันนะครับแล้วก็วิ่งหนี จังหวะนี้เรามาย้ำล่างเหมือนเดิมนะเพราะว่าเกวนเขาเนี่ย เกิดมากแล้วมีวอร์ดเขาเห็นเราแล้วน่าจะหนีรอดนะครับ แล้วกู ulti ทำไมกูงงมึงทำมาทำไมอ่ะเพื่ออะไร บางทีผมมาดู replay ตัวเองก็อายตัวเองเหมือนกันนะแบบมึงทำเป็นทำไมมึงโง่มากเลยเมื่อกี้ แล้ว ทำไงต่อตีปูแก้เขินแน่นอนอยู่แล้ว คือที่ผมวนเวียนอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ใช่เลยนะเพราะว่าออนแพ้เลนนะครับแล้วก็ เกวนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่ late game เก่งมากไม่อยากให้มันเกิด เดินมาเจอเซตนะเซตเขาลงมาเร็วกว่าไดอาน่าไม่รู้เขาจะทำอะไรเก็บมาที่ฟุตโอเคแล้วมึงเดินเปรี้ยวอย่างนั้นเลยเหรอฮะ nilah ผมว่าช็อตนี้ไม่รอดนะครับโดนแพทยอนโดดย่ำกระหม่อมมา แล้วก็ตายคือ ตัวเราไม่ควรจะเดินเปรี้ยวขนาดนั้นนะเพราะว่าเราต้นเกมเราอ่อนแถมบิดแข้งลงมาเติมอีกยังไงก็ไม่รอดนะครับ นี่ก็ลงมายัดเกวนเหมือนเดิมนะ เพราะว่าไม่อยากให้เกวนเกิดอย่างที่พูดเราก็มา2 ต่อ 2 ต่อ 1 ulti ไม่โดนนะแต่ออน ulti โดนก็โอเค คือ ออนกับ nilah เนี่ยเล่นด้วยกันได้อยู่นะครับเพราะว่า nilah เนี่ยมันต้องการเวลาในการฟาร์มนะซึ่งถ้าเรากลับบ้านบ่อยเนี่ยเราก็เสีย timing ในการฟาร์มใช่ไหมแต่ถ้าออนมีออนเนี่ยมันเตียเทพให้เราได้อะเราก็แค่ฟาร์มครับเพราะมันดูดเลือดได้อยู่แล้วด้วย Shieldbow ด้วย Bloodthirst ด้วย boots ที่เราออกมานะครับอะไรว่ากูตอน boots อะไรสักอย่าง เห็นไหมว่าเราก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้วจังหวะนี้ผมจะค่อนข้างจะกลับบ้านน้อยมากนะครับถ้าไม่เกิดบ่อนะก็คือตายหาแหละ จังหวะนี้ผมเลือกที่จะตีป้อมล่างนะเอาเพจให้เยอะที่สุดแล้วก็ไปตี Rift เพราะว่าข้างบนก็แพ้เลนเช่นกันเพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นไป gank แล้วข้างบนโดนยับ ผมรู้ว่าผมขึ้นไป gank เนี่ยก็คงไม่ทันแล้วเพราะว่าเลนมันแตกสลายไปแล้ว จังหวะนี้ผมเลือกเลยจะเอา first ป้อมนะครับ คือถ้าเอาบาร์พูดถึง Rift กับมังกร มีคนค่อนข้างจะบอกว่ามังกรสำคัญกว่า Rift ก็แล้วแต่คนนะครับแต่ถ้าเกมเสียเปรียบอย่างเงี้ยเลือกได้ buff ได้ buff หนึ่งเนี่ยก็ควรจะเอาสักฝั่งหนึ่งนะไม่ใช่แบบว่ายอมเสียสักฝั่งไม่ใช่คุณไปฝืนไปตีมังกรนะครับ คือผมเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่อยากได้ buff มังกรแต่คุณไม่จำเป็นต้องไปขืนใจ jungle เรียกมาตีมังกรโดยที่คุณรู้ว่าเกมตามและทำให้แพ้ fight นะครับและเสียทั้งสอง object ไป ไม่คุ้มนะครับ จังหวะนี้เรามายืนดักเวนนะเผื่อเขาจะมาแต่เขาเห็นเรานะแล้วก็ปล่อยอัดป้อมไปเลยไดนาลงมาทำไม ยืนมองหน้าเหมือนกันโอเค คือถ้า jungle เขา ค่อนข้างจะเป็นเนี่ยเขาพอจะรู้นะว่าควรจะเอาอะไรก่อนสถานการณ์ไหนไม่ว่า Rift หรือมังกรนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเล้า jungle เยอะนะมันเป็นตำแหน่งที่เล่นยากจริงๆแล้วก็ รับจบจริงๆนะครับตำแหน่งนี้ เราได้ first ป้อมเราก็จะกลับมาฟาร์มจะเห็นว่าเงินเราค่อนข้างจะกลับมานะ10 20แล้ว 20K แล้ว บิดแข็งมาเราไม่ต้องกลัวเราโยกเอาโยกซ้ายโยกขวาเห็นปะไม่โดนแล้วก็ตีไปเลยแทงถึงอะไรไม่สน แล้วเพื่อนเขามาย่ำกระหม่อมนะครับ จังหวะนี้เนี่ยควรจะถอยนะเพราะว่าเกมเรายังไม่นำเข้าใจไหมสกอร์2-5แต่ว่า เพื่อที่จะใส่แล้วผมจะเหลืออะไรผมก็เข้าไปตามแล้วโดน death mark ไปแล้วก็ไม่รอด คือเกมตามเป็นอย่างนี้เพื่อนเข้าเข้าตามนะครับ คุณต้องจำไว้เสมอว่า ถ้าเกมตามเนี่ยไม่ควรจะบวกความเคลื่อนและแดน่าเนี่ยจังหวะนี้ค่อนข้างจะพลาดมากผมจำได้ว่าแดน่าเนี่ยเลือกที่จะเอาเซตเดินไปนู่นแล้วแต่วารัสเนี่ยจะตายแต่ว่า เอาเซตต่อแล้วก็ไม่ได้2ตัวก็โอเค จังหวะนี้ก็ลงมาย้ำเกวนเหมือนเดิมนะ อันนี้คือพลาดนะครับไม่หลบกันไกลก็สักทีเลยโดนเต็มๆก็คือแตก แล้วออนไล่ต่อได้เกวนก็จริงแต่เพื่อนเขาจะมาซ้อนเต็มเลยนะจังหวะนี้ผมจำได้อยู่มันฮามาก <laughs> โคตรเซอร์ไพรส์อ่ะแล้วแตกเลย ผมเห็นวารัสตัวเดียวนะเมื่อกี้ก็เลยขึ้นมาปิดให้ที่มันโดดมาตามนะเพราะจะ save วารัส เราก็เลยเดินออกก่อนให้ออนโดนตันแทน เห็นเพื่อนเล่นผมยังยื้อไหวอยู่นะเพราะว่ามี2ต่อ3ก็เลยกล้าเล่นนะครับถึงจะเกมจะตามก็ตามแต่เพื่อนเดินมาอีก4ตัว ไดอาน่าเดินมาปิดหลังนะครับสังเกตดูนะครับจังหวะนี้เราถอยแล้วนะ แล้วไดอาน่าพยายามจะเล่นต่อนะครับ ผมพยายามกดถอยนะตอนที่เล่นอยู่พยายามกดถอยย้ำๆแล้วว่าไม่เล่นต่อแล้วไม่ไหวแต่ด้วยความรักเพื่อนเดินเข้าไปเอาหน้ายื่นเข้าไป จังหวะนี้เจอเซตปาดาวกระจายอัดแล้วก็ตายดูทรงนั่นไง คือทุกเกมที่เล่นเนี่ยผมจะพูดยังไงดีจะมีคนคนหนึงจะเป็นจุดอ่อนในทีมนะครับพยายามอย่าตามเขาเยอะนะมันจะทำให้เราตายอย่างนี้แหละเข้าใจไหม คือจุดอ่อนในทีมไม่ได้ว่าเขาเล่นไม่ดีนะแต่ว่าเขาจะพาเราไปเปิดจุดเสี่ยงที่ไม่ควรเล่นอย่างไดอาน่าเมื่อกี้ ผมจะพูดหยาบก็หยาบไป เข้าใจไหม จังหวะนี้2ต่อ3แต่ไม่ควรจะบวกเพราะว่าเกมตามนะ ถึงเงินจะค่อนข้างจะไม่นำมาก โอเค ตามคาดนะครับถึงจะรอด2คนนะผมก็ตาย jungle ไม่ควรตายเยอะนะอย่างที่บอก จังหวะนี้ก็พยายามจะเอาเกวนให้ได้นะ หลบกันไกลมาก่อนนะเพราะว่าเรามีบทเรียนจากรอบที่แล้วถึงก็ต้อง ulti เลยเพื่อเอาเกวนนะ เพราะว่า ตอนนี้เราค่อนข้างจะฟื้นแล้วนะครับเงินนำมาแล้วนะครับ1,000 กว่าโก เราค่อนข้างจะเอาป้อมเร็วอยู่นะตัวเรา อันนี้เราเล่นลึกมากเลยนะ รอดมาได้เพราะว่ากด skill 2นะครับแล้วก็กดสัญญาซ้ำเลยบิดแข้ง hook มาถ้าเมื่อกี้ hook โดนคือตาย จังหวะนี้เราออกก่อนนะแล้วก็รอในพุ่มรอ backup ให้เพื่อนนะครับ รอใครจะไล่อะเราก็รอดักตีเขา เซตจะมานะเราก็เอาเลยเรา ulti นะครับจังหวะนี้เพื่อเราจะ chain CC ไม่ให้เขาขยับได้ถ้าไม่งั้นเขาอาจจะกดอะไรสักอย่างเซตอาจจะรอดหรืออาจจะฆ่าเรานะครับ จังหวะนี้เนี่ยเป็น fight ที่เรียกว่ายื้อเกินไปนะครับทำให้ผมตาย เนี่ย จังหวะนี้เราได้อย่างนี้ใช่ไหม13ต่ออยู่4สกอร์กำลังสวยๆใช่ไหมเราควรถอยไปฟาร์มต่อ แต่เพื่อนผมเลือกที่จะยื้อเอาวาระต่อ แล้วผมเลือกเสียไม่ได้แล้วไงเพราะเกวนเดินปิดหลังอ้อมมาจากข้างหน้ามาถึงข้างหลังอะ เนี่ยแล้วเรา fight อยู่2ตัวได้ไง จังหวะนี้ได้Bloodthirst นะครับเกมมันก็จะเปลี่ยน แล้วแพทิออนมาผมพยายามจะตีเขาเพื่อเอา Edge of Night ออกนะที่เอาห้าวเนี่ย โอเคมองกันหน้ายัด Black Shield ให้เราแล้วนะ คือเขาโซน buff มังกรแดงแหละมังกรแดงเนี่ยค่อนข้างจะเป็น buff ที่ดีนะครับทำให้ตีติด burn เหมือน buff แดง แล้วก็ buff ยอดนิยมนะ ไม่แปลกที่เขาจะโซนแล้วออน ulti ไปแล้วนะครับ อันนี้คือค่อนข้างจะแย่นะเพราะว่ามี ulti เปิดไฟ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยเขาโฟกัสมังกรเราจะเล่นข้างหลังนะครับจังหวะนี้ โอเครวบไป ก็คืออย่างที่ผมอธิบาย skill ไปนะ คือการที่ skill หนึ่ง Nilah มันโดนเนี่ย มันจะทำให้การ auto ตีเป็นทรงกรวยนะครับ แล้วก็เป็น AOE ทำให้ค่อนข้างจะแรงมาก เมื่อกี้ก็คือตีโดนหมดเลยโดนกวาด ได้ quad kill แบบงงๆ แน่นอนว่าเขาตายกัน 5 ตัว เราต้องเปิด Baron นะครับ จังหวะนี้เราก็เดินมาเปิด Baron อย่างที่ผมพูดว่า Nilah เป็นตัวตี object ที่ค่อนข้างจะเร็วมาก ถ้ามี item มากกว่า 3 ชิ้นนะครับ ก็คือพวก Collector Shieldbow Bloodthirst อะไรเงี้ยครับ จะเห็นว่า damage ไหลแรงมาก แล้วก็เร็วมาก ทั้ง Elder ทั้ง Baron นะ ยิ่ง late game ของครบเนี่ยเร็วกว่านี้อีกนะครับ จังหวะนี้ก็เดินมาดู ward buff นะ มี buff แล้วก็ค่อนข้างตั้งใจจะกลับแต่ว่า creep ล่างดันมาเซรีดันอยู่เราก็เลยเลือกที่จะดักนะครับ ผมเห็นเกวนเกิดนะ แล้วมันมี wave ตรงนี้ผมก็เลยให้ออนไปเบ็ดนะครับ แล้วก็ยืนรอก่อนตอนแรกเห็นไม่มีใครมาแต่ว่าเกวนติดเบ็ดนะครับ ก็เลยเดินไปปิดเลย จังหวะนี้เราเล่นได้นะเราแรงแล้ว พยายามหลบกันไกลก็พอ โอเคนะครับ ง่ายๆ บิดแข้งเดินมานะ แต่ผมเลือกที่จะเล่นต่อจังหวะนี้ แต่ว่าเห็นเซตเพราะเรามีซอนย่าเลยกล้าเล่น ถ้าไม่มีซอนย่าจะไปเล่นกับเซตนะครับ Nilah สู้เซตไม่ได้แบบ100%ถึงจะมีของก็ตามถ้าเซตมี ulti อ่ะ อันนี้เขาพลาดเพราะว่าเขาเลือกที่จะไม่ ulti เราแต่แรกนะ แต่ผมเลือกที่จะเล่นเพราะว่ามีซอนย่าเช่นกัน ยังไงก็ผมก็ได้เปรียบ เพราะว่า ulti เซตเนี่ยมันเร็วกว่านี้ซอนย่านะ ถ้าเราเก็บไม่ได้แล้วก็จะซวยเมื่อกี้ นี่ก็เลือกที่จะยัดป้อมนะครับ แล้วบิดแข้งเดินมาช้าแต่ว่าผมมี Black Shield นะ จังหวะที่เราควรกล้าเล่นก็กล้าเล่นนะสำหรับ Nilah เพราะว่ามันเป็นตัวที่ ถ้าคุณไม่โชว์ outplay คุณก็โชว์โง่ครับประมาณนั้น เวลาผมเล่นนะ เมื่อกี้คือที่ผมกล้าเล่นเพราะว่ามี Black Shield เวลากล้าเล่นทุกครั้งของผมมันจะมี backup เสมอไม่ว่าจะเป็น Black Shield หรือซอนย่า แต่จังหวะเนี้ยผมกล้าเล่นเพราะว่าผมมีของมี Shieldbow นะครับ เห็นว่าผมดูดเลือดแรงมากแล้วก็2-1กับผมไม่ลงนะ อันนี้เพื่อนเห็นแล้วว่าเอ้ย2-1เอาไม่ลงต้องมาช่วยเวนนี่แล้ว แล้วบิดแข้งนี่จะเอาให้ได้ คือผมก็จะเอาบิดแข้งเหมือนกัน คือเมื่อกี้ยอมโดน hook จะตีเขาอะตอนเล่นนะคือเปรี้ยวจัดอะคือเหมือนแค้น เลยดูบิดแข้งเดินมา ถ้าตัวที่ไม่สามารถ burst เราตายชุดเดียวได้เนี่ยจะใส่เราเนี้ยเราสวนได้เลยนะ เราดูดเลือดแรงมากในช่วง late game อย่างเนี้ยโดนเดนมาก็แตกไป คือถ้า Blitzcrank เดินมาตีตรงๆอย่างเงี้ยยังไงก็ชนะนะครับเพราะเราดูดเลือดแรงมาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเกมตามก็ ผมอาจจะพูดไม่ดีมากหรือสอนไม่ดีมากพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างจะอัด take เดียวจบนะครับ long take ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากนะครับไปเลยครับสวัสดีครับ